ตายแล้วไปไหน คำถามของผู้นี้ก็คือถามว่าตายแล้วไปไหนแล้วถ้าไปตรงนั้นมีข้อพิสูจน์ไหม คืออันนี้ ถ้าจะตอบให้ถูกต้อง มันก็ต้องลองไปตายดู เออ ต้องลองไปตายดูแล้วจะรู้ชัดเจนเลย แล้วเพราะอะไรมันจะต้องไปไปอันนั้นตัวเองก็รู้อีกเหมือนกันก็เพราะตัวเองทำแล้วมันจะไปอยู่จุดนั้น เนี่ยเป็นเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นตายแล้วไปไหน จะไปไหนก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ตัวการกระทำคือตัวกรรมเป็นตัวชี้บอก ให้ไป เหมือนกับคนทำผิดกฎหมายนี่แหละ ถ้าหากตัวเองไปทำผิดกฎหมายล่ะ ตัวเองจะไปไหนไอ้การทำผิดกฎหมายมันก็ชี้บอกเลยว่าไปคุกไปตลาด มันชี้บอกเลย แต่ถ้าตัวเองไม่ทำผิดกฎหมายล่ะ เราจะไปคุกไปตารางเขาก็ไม่ให้เราเข้าดิไม่ให้เราไปดิ อันนี้เหมือนกันการตายแล้วไปไหน การตายไปแล้วไปไหนเราทำอย่างไรหรอ เราทำอย่างไรเราก็ไปที่ตรงนั้นแหละ ที่นั่นแหละ เป็นอย่างนั้น การกระทำของตัวเองเป็นตัวชี้ เพราะนั้นการกระทำของตัวเองกระทำอย่างไร ครูบาอาจารย์ท่านจึงแยกไว้ แยกไว้หลายอย่าง ท่านว่ามนุษย์มนุษย์โซ มนุษย์เปโตมนุษย์เดโวมนุษย์ดิรชาโนมนุษย์อรหาโน มนุษย์มนุษย์โซ ใจเป็นมนุษย์กายเป็นมนุษย์ คือกายเป็นมนุษย์ใจก็เป็นมนุษย์คือทำอย่างมนุษย์ทำอย่างคน พื้นก็คือศีลห้าตายแล้วจะไปไหนตายแล้วก็ต้องไปเป็นมนุษย์ เพราะใจมันเป็นมนุษย์อ่ะ มนุษย์ดิรชาโน กายเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน คือไม่มีขอบไม่มีเขต ไอ้ความไม่มีขอบไม่มีเขตนั้นมันชี้บอกถึงความ เป็นสัตว์เดรัจฉานแล้ว ใจมันเป็นเดรัจฉานเมื่อกายแตกดับใจมันจะไปไหนก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน มนุษย์สเปโต กายเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นเปรต ตายแล้วมันจะไปไหนก็ใจมันเป็นผู้ไปใจมันเป็นเปรตใจมันเป็นเปรตมันก็ต้องไปเป็นเปรตนั่นแหละ มนุษย์เทโว กายเป็นมนุษย์ใจเป็นเทวดา เมื่อกายใจละจากกายนี้มันก็ต้องไปสู่เทวดาเพราะใจมันเป็นเทวดาแล้ว มนุษย์อรหาโน กายเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นพระอรหันต์ ไปมันก็ต้องไปเป็นอรหันต์อยู่อย่างนั้น นี่แหละตัวของตัวเองเป็นผู้ชี้บอกตัวของตัวเองเลย ด้วยข้อปฏิบัติ เพราะในความรู้อันนี้ต้องเกิดขึ้นมาจากการดูตัวของเราเองไม่ใช่เกิดขึ้นมาจากการถามคนอื่นเขา นั่นเป็นอย่างนั้น เข้าใจนะ